มองเห็นทะลุถึงด้านนู้นเลยนะครับ เพราะจะมีบานตายอยู่นะครับ ปิดอยู่ตรงนี้น้ำจะยังไงไม่รั่วฝุ่นไม่เข้าแน่นอนนะครับ ดูนะครับกระดูกงูกระดูกงูนะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ นี่ครับงานก็เนียนอยู่นะน็อตเนิร์ดใหม่หมดเลย นะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาติดนะครับ เจ้า Carryboy นะครับ คันนี้นะครับ เพราะว่าการทำงานของผมก็จะต้องมี Carryboy ติดด้านหลังด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณภาพมือสองเนาะ จะติดมือสองนะครับ ร้านนี้พวงเจริญ การช่างนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฝีมือของเขา เพราะว่าถ้าซื้อมือหนึ่งก็บอกตามตรงเลยว่ามันก็ประมาณสามหมื่นปลายๆเกือบสี่หมื่น สี่หมื่น เกือบสี่หมื่นเลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจ ติดมือสองเพราะมันถูกกว่าเกินครึ่ง ใช้คำว่าเกินครึ่งแล้วกันเนาะ นี่ครับเดี๋ยวจะมาดูงานติดของเขาว่าจะเป็นไงบ้างตอนนี้คือ กระบะโล่งๆนะ เป็นยังไงนี่คือกระบะโล่งๆเลยนะครับ จะมาดูฝีมือของร้านนี้นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคไป ครับหลังจากที่เจ้าตัวนี้นะครับได้ติด Carryboy มาแล้วนะครับเป็น Carryboy มือสองนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ พอดีถ้าติดมือหนึ่งอย่างที่บอกนะครับมันจะ สามหมื่นเจ็ดพันเลยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเป็นมือสองมานะครับ แต่ว่า มือสองของรุ่นนี้ก็ไม่ขี้เหร่นะครับเป็นซีรีส์สามนะครับยี่ห้อก็คือ Carryboy นะครับ ก็ทางร้านเขาก็ ติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้นะครับ สิ่งที่ผมชอบที่สุดเขาคือตรงนี้นะครับก็คือ เราจะติดตั้งนะครับบานตายนะครับไว้ตรงด้านนี้นะครับก็คือหมายความว่าปกตินะครับถ้าเราติด Carryboy ตรงนี้นะครับถ้าใช้หีบเพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใช้ไปสักปีสองปีนะครับน้ำจะรั่วตรงหีบเพลงตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเปื้อน ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำให้เราต้องมาเปลี่ยนหีบเพลงบ่อยๆนะครับแต่สังเกตดูนะเห็นไหม มองเห็นทะลุถึงด้านนู้นเลยนะครับเพราะจะมีบานตายอยู่นะครับปิดอยู่ตรงนี้น้ำจะยังไงไม่รั่วฝุ่นไม่เข้าแน่นอนนะครับ นี่ใช้ดูนะครับของ Carryboy มือสองเนาะ ติดฟิล์มมาให้พร้อมนะครับฟิล์มดำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเห็นไหมครับหีบเพลงตรงนี้ไม่มีนะครับ อ่าเอามือเข้าไปเลยเวลาน้ำหรือว่าอะไรแล้วแต่นะครับก็ไม่เข้านะครับตรงนี้แน่นอน งานดีนะครับสังเกตเห็นว่าเขายิงซิลิโคนมานะครับดีนะฮะ ฝนเพิ่งตกหนักไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะฮะเขาติดอะไรมาให้เพิ่มบ้างนะครับ นี่จะเป็นด้านในของเขา นี่คือแครี่บอยเนาะ ไอ้รกๆนี่อย่าไปสนใจนะครับเป็นของของผมเอง นะครับแล้วเข้าไปดูงานข้างในดีกว่าเขาว่าเขาบอกว่าเขาบุนุ่มมาให้ใหม่นะครับ อ่านะครับ เป็นไงบ้างนะครับแหมติดฟิล์มมานะครับของยี่ห้ออะไรไม่รู้นะฮะ ไม่เป็นไรครับข้างในนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ นี่ครับบุนุ่มมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเราดูสังเกตตรงนี้นะฮะบุนุ่มมาให้ใหม่ตรงนี้ก็ทำใหม่นะครับ ทำราวให้ใหม่ ก็ดีนะครับ ไม่รั่วด้วยนะครับรอบนี้ผมดูแล้วฝนตกหนักมาหลายหลายรอบแล้วไม่มีรั่วเข้ามาเลย นะครับ ดูนะครับกระดูกงูกระดูกงูนะครับก็ใช้ได้นะฮะ นี่ครับงานก็เนียนอยู่นะน็อตเนิตใหม่หมดเลย นะครับ ติดตั้งใหม่ เลยนะครับแล้วก็เขาติดตั้งไฟให้ใหม่ด้วยตรงนี้นะฮะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เผื่อมืดมืดเนาะ ก็ติดตั้งให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้ นี่สังเกตเห็นไหมครับให้เราดูตรงนี้ที่เราติดบานตายมานะครับ นี่น้ำจะไม่เข้าเหมือนมีกระจกอีกหนึ่งหนึ่งแผ่น ตรงด้านนี้นะครับ นี่คือแครี่บอยมือสองนะครับสภาพ ใช้ได้เลยนะ ดูดีเลยนะครับ เนี่ยครับอุปกรณ์ทุกอย่างใหม่หมดนะอ่านะครับ ยิงกาวยิงซิลิโคนเนี่ยครับยิงดีมาก ล้างรถแล้วไม่รั่วครับ test แล้วล้างแล้วไม่รั่วไม่มีคราบรั่ว นี่ก็ใหม่นะครับราวนี้ก็ใหม่ กระดูกงู ก็ใหม่ผ้าบุใหม่หมดนะครับ อันนี้คือภายในนะอ่าของเจ้าแครี่บอยมือสองที่ผมซื้อมานะครับ ราคาถูกกว่ามือหนึ่งสองหมื่นนะครับ อ่านะครับดูนะฮะแครี่บอยนะครับมีกุญแจนะครับปิดเรียบร้อยนะครับล็อกได้ ก็ดูดูภาพรวมแล้วกันเนาะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับพอมาใส่เต็มคันรถแล้ว ดูดูดีดูดีครับพอใส่เต็มคันรถแล้วเนี่ยแครี่บอย ดูดีครับ มีรถไฟวิ่งด้านหลังด้วย <laughs> นี่ครับหีบเพลงไม่มีนะตรงนี้ ครับเอามือเข้าไปได้เลยครับน้ำไม่รั่วแน่นอน นะครับงานสีเขาทำใหม่เลยนะเนี่ยสีเขาทำใหม่เลยนะครับดูสีค่อนข้างใกล้เคียงมากนะครับดูไม่ออก ดูไม่ออกเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับดูงานนะครับเงา ใหม่เลยนะครับ มือสองแต่ว่าดูดีนะครับ งานดี ก็เป็นเบื้องต้นนะสำหรับเพื่อนๆที่จะไปติดตั้งนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่า เออว่าจะเอามือหนึ่งหรือมือสองดีนะครับ ของผม ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับสำหรับ โดยตัวผมเองแล้วนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ